วิชาคณิตคิดไปแล้วใจไม่ย่อ เราไม่ท้อเรื่องเรียนเพียรศึกษา เด็กเก่งคณิตเป็นคนดีมีปัญญา จะพัฒนาตัวเราและชาติไทย
เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจไม่หวั่น จะรักกันไม่หลบหนีหาย เด็กเก่งคณิต
เด็กเก่งคณิต
คิดสบาย เราทั้งหลายพร้อมใจกันทุกเวลา เด็กเก่งคณิตจะทำดี ทั้งวันนี้และวันข้างหน้า เด็กเก่งคณิตจะนำพา จะนำวิชาไปสู่ลูกหลานไทย เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจเป็นสุข เราไม่ทุกข์เหมือนเด็กไหนไหน เราไม่ยุ่งเหมือนเด็กอื่นใด เด็กเก่งคณิต พร้อมใจชิโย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 
วิชาคณิตคิดไปแล้วใจไม่ย่อ เราไม่ท้อเรื่องเรียนเพียรศึกษา เด็กเก่งคณิตเป็นคนดีมีปัญญา จะพัฒนาตัวเราและชาติไทย
เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจไม่หวั่น จะรักกันไม่หลบหนีหาย เด็กเก่งคณิต
เด็กเก่งคณิต
คิดสบาย เราทั้งหลายพร้อมใจกันทุกเวลา เด็กเก่งคณิตจะทำดี ทั้งวันนี้และวันข้างหน้า เด็กเก่งคณิตจะนำพา จะนำวิชาไปสู่ลูกหลานไทย เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจเป็นสุข เราไม่ทุกข์เหมือนเด็กไหนไหน เราไม่ยุ่งเหมือนเด็กอื่นใด เด็กเก่งคณิต พร้อมใจชิโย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 
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพัชรีในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เราไปฝึกสมองกันก่อนเลยนะคะ กับการพัฒนาทักษะการคิดเลขเร็วนะคะ เด็กๆเตรียมตัวกันแล้วนะคะ ครูจะให้เวลาเด็กๆ1นาทีนะคะสำหรับการคิดหาคำตอบ ไปกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำทันไหมเอ่ยนะคะ เราก็ต้องพยายามคิดเลขให้ทันนะคะ ต่อไปเรามาเฉลยกันเลยนะคะ 0บวก7เท่ากับ7 2บวก2เท่ากับ4 1บวก2เท่ากับ3 8บวก1เท่ากับ9 7บวก1เท่ากับ8 4บวก2เท่ากับ6 3บวก3เท่ากับ6 5บวก4เท่ากับ9 2บวก5เท่ากับ7 4บวก5เท่ากับ9นะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาการลบนะคะ เรามาดูจุดประสงค์ของ การเรียนในวันนี้นะคะว่าเรามีจุดประสงค์ยังไงนะคะ นั่นก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการลบได้นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปในเนื้อหานะคะ เราไปทบทวนสถานการณ์การลบกันก่อนนะคะ มีลูกแก้ว8ลูก ให้เพื่อนไป2ลูก เหลือลูกแก้วกี่ลูก นักเรียนลองวิเคราะห์นะคะว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่ นะคะ ไปกันเลยนะคะ เป็นสถานการณ์การลบนั่นเองนะคะ เนื่องจาก ให้เพื่อนไปนะคะ ให้ลูกแก้วเพื่อนไปนะคะ ค่าของจำนวนเนี่ยลดลง จำนวนลูกแก้วลดลงนะคะ มีเงิน5บาท ปู่ให้อีก2บาท มีเงินทั้งหมด7บาท นักเรียนคิดว่าเป็นสถานการณ์การลบไหมคะ อ้าวเก่งมากเลยนะคะ สถานการณ์นี้ไม่เป็นสถานการณ์การลบนะคะ เนื่องจากเขาเอาเงินทั้งหมดมารวมกันนะคะ แก้วมีดินสอ 7 แท่ง พลอยมีดินสอ 3 แท่ง แก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่งนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ นั่นก็คือเป็นสถานการณ์การลบนั่นเองนะคะ ดิฟมีรถของเล่นสีเหลือง 4 คัน มีรถของเล่นสีแดง 6 คัน ดิฟมีรถของเล่น 10 คัน เราสังเกตจำนวนนะคะ ว่าจำนวนเนี่ย เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะคะ เด็กๆตอบมาแล้วนะคะ นั่นก็คือข้อความที่ให้นะคะ ไม่เป็นสถานการณ์การลบนะคะ เพราะว่า ดิฟเนี่ยเอาของเล่นนะคะ ก็คือรถสีเหลืองกับรถสีแดงเอามารวมกันนะคะ ก็ไม่เป็นสถานการณ์การลบนะคะ นิดมีตุ๊กตาทั้งหมด 9 ตัว เป็นตุ๊กตาหมี 6 ตัว เป็นตุ๊กตากระต่าย 3 ตัว เด็กๆสามารถคิดแบบส่วนรวมแล้วก็ส่วนย่อยได้เลยนะคะ ส่วนรวมก็คือ 9 ใช่ไหมลูก ส่วนย่อยก็คือเลข 6 กับเลข 3 นะคะ ถ้า 9 ลบ 6 คำตอบก็จะเป็น 3 นะคะ หรือว่าถ้า 9 ลบ 3 คำตอบก็จะเป็น 6 นั่นก็คือนะคะ ข้อความนี้เป็นสถานการณ์การลบนั่นเองนะคะ เราไปแก้โจทย์ปัญหาของเรากันเลยนะคะ มีลูกแก้ว 8 ลูก ให้เพื่อนไป 2 ลูก เหลือลูกแก้วกี่ลูกนะคะคำว่าให้เพื่อนไปนะคะ ก็เป็นสถานการณ์การลบนะคะ แต่สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรล่ะ นะคะ เด็กๆลองบอกครูมาสิลูกว่าสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร เก่งมากเลยนะคะ มีลูกแก้ว 8 ลูก ให้เพื่อนไป 2 ลูกนะคะ ก็คือส่วนที่โจทย์บอกนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็จะมี คำที่เป็นคำถามอยู่ในข้อความด้วยนะคะ นั่นก็คือเหลือลูกแก้วกี่ลูก จากโจทย์ปัญหาเดิมนะคะ เราสามารถหาคำตอบได้ โดย เอา 8 เป็นตัวตั้งนะคะ 8 เอาออก 2 นะคะคำว่าเอาออกก็เหมือนกับคำว่าให้เพื่อนไปนะคะ ใช้ได้ใช้แทนกันได้นะคะ 8 เอาออก 2 เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ 8 ลบ 2 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็แทนคำว่าเท่าไหร่ไป เราจะได้เข้าใจความหมายนะคะ ผลลบที่ได้ควรมากกว่าหรือน้อยกว่า 8 เพราะเหตุใดนะคะคำว่าให้เพื่อนไปผลลบนะคะ น่าจะมีค่าน้อยกว่านั่นเองนะคะ น้อยกว่า 8 เพราะมีลูกแก้วอยู่ 8 ลูก ให้เพื่อนไป 2 ลูกนะคะจำนวนก็ต้องลดลงทำให้น้อยกว่า 8 นะคะ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้นะคะ เราคุยกันแล้วประโยคสัญลักษณ์ก็คือ8ลบ2นะคะ มี 8 เอาออก 2 นะคะคำตอบก็คือ 6 นั่นเองนะคะ ผลลบที่ได้มีความสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะคำตอบก็คือสมเหตุสมผล เพราะว่า 8 มีค่าน้อย เพราะว่าคำตอบที่ได้น้อยกว่า 8 นั่นเองนะคะ เราเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ 8 ลบ 2 นะคะคำตอบก็คือ 6 นะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องตอบว่าเหลือลูกแก้ว 6 ลูกนะคะ ข้อต่อไปนะคะ แก้วมีดินสอ 7 แท่ง พลอยมีดินสอ 3 แท่ง แก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่งนะคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้เปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่านะคะ สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ข้อความที่โจทย์บอกก็คือ แก้วมีดินสอ 7 แท่ง พลอยมีดินสอ 3 แท่งนะคะส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ก็มีส่วนที่เป็นคำถามอยู่ในข้อความด้วย นั่นก็คือ แก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่งนะคะ เราสามารถหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้ได้ โดยเอา 7 ตั้งนะคะ 7 เอาออก 3 นะคะ แล้วเราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า7ลบ3เท่ากับเท่าไหร่ นะคะ ผลลบที่ได้นะคะควรจะ มากกว่าหรือว่าน้อยกว่า7นะคะ ผลลบที่ได้ควรจะน้อยกว่า7เพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบนะคะว่าพลอยเนี่ยมีดินสอ3แท่งซึ่งน้อยกว่าแก้วนะคะ ต่อไป นะคะโจทย์ถามว่าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ7ลบ4นะคะคำตอบ7ลบ3นะคะคำตอบก็คือ4นั่นเองนะคะ แก้วมีดินสอ7แท่งพลอยมีดินสอ3แท่งเพราะฉะนั้นแก้วมีดินสอมากกว่าพลอย4แท่งนะคะคำตอบที่ได้สมเหตุสมผล หรือไม่นะคะเราก็ต้องตอบว่าคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลเพราะ คำตอบนะคะมีค่าน้อยกว่า7นะคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ว่า7ลบ3ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะนั่นก็คือ7ลบ3เท่ากับ4นะคะคำตอบเราก็จะได้ว่า แก้วมีดินสอมากกว่าพลอย4แท่งนะคะเรามาพัฒนา ความรู้ของเรากันเลยนะคะ มีบัตรรำวง10ใบ ขายไป6ใบ เหลือบัตรรำวงกี่ใบ นะคะจากโจทย์นะคะโจทย์ถามว่า เหลือบัตรรำวงกี่ใบ นะคะ ก็คือมีส่วนที่เป็นคำถามอยู่ในข้อความด้วยนะคะส่วนที่โจทย์บอกก็คือ มีบัตรรำวง10ใบ ขายไป6ใบ นะคะ เราสามารถหาคำตอบได้โดย เอา10เป็นตัวตั้งนะคะ10เอาออก6นั่นเอง นะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า10ลบ6เท่ากับเท่าไหร่นะคะเรามา เขียนแผนภาพนะแสดงการคิดกันเลยนะคะนั่นก็คือบัตรรำวง10ใบ นะคะขายไป6ใบ 6 ใบเราก็เอาออกซะนะคะ ก็เหลือบัตรรำวงอยู่ 4 ใบนะคะ 4 น้อยกว่า 10 นะคะ ดังนั้นคำตอบ 4 ก็เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ข้อต่อไปนะคะ บนเวทีรำวง มีผู้ชาย 3 คน และผู้หญิง 4 คน มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายกี่คนนะคะ โจทย์ถามนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามก็จะมีคำที่เป็นคำถามอยู่ในข้อความด้วย นั่นก็คือ มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายกี่คนนะคะ เราก็สร้างเป็นแผนภาพเป็นรูปภาพขึ้นมานะคะ แล้วก็จับคู่ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ในรูปมีผู้หญิงเหลือ1ใช่ไหม โจทย์ก็ถามว่ามีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายกี่คนนะคะ สำหรับส่วนที่โจทย์บอกก็คือ บนเวทีรำวง มีผู้ชาย3คน และผู้หญิง4คนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์เราก็จะได้ว่า4ลบ3นะคะ คำตอบก็คือ1นะคะ เราก็จะต้องตอบว่ามีผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย1คนนั่นเองนะคะ คำตอบ1เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะว่า1มีค่าน้อยกว่า4นะคะ บนเวทีมีคนรำวงทั้งหมด9คน เป็นผู้ชาย4คน เป็นผู้หญิงกี่คนนะคะ จากโจทย์นะคะ เราสามารถทำเป็นส่วนรวมแล้วก็ส่วนย่อยได้นะคะ ส่วนรวมทั้งหมดคือ9ส่วนย่อยคือ4กับจำนวนอะไรเอ่ยที่รวมกันแล้วได้9นะคะ โจทย์ถามว่าเป็นผู้หญิงกี่คนนะคะ ส่วนที่โจทย์บอกก็คือ บนเวทีมีคนรำวงทั้งหมด9คน เป็นผู้ชาย4คนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ9ลบ4นะคะ คำตอบก็คือ5นั่นเองนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราก็ตอบได้ว่าเป็นผู้หญิง4คนนะคะ เป็นผู้หญิง5คนนะคะ เลข5เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะว่า5มีค่าน้อยกว่า9นะคะ เราลองมาแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ จากตัวอย่างนะคะ ขวดทั้งหมด 10 ใบ ขวดล้มลง 7 ใบ เหลือขวดไม่ล้มกี่ใบนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 10 ลบ 7 นะคะ 10 เป็นจำนวนทั้งหมดนะคะ เอาออกซะ 7 นะคะ จากแผนภาพ เราก็สามารถตอบได้ว่าเหลือขวดที่ไม่ล้ม 3 ใบนะคะ พีทโยนลูกบอลทำให้ขวดล้มลง 9 ใบ พลอยโยนลูกบอลทำให้ขวดล้ม 8 ใบ พลอยทำให้ขวดล้มน้อยกว่าพีทกี่ใบนะคะ จากแผนภาพนะคะ จากแผนภาพความคิดนะคะ เราก็เปรียบเทียบจำนวนนะคะจำนวนลูกบอลที่พีทเนี่ยโยนขวดทำให้ล้มลงนะคะ 9 ใบนะคะ ส่วนของพลอยก็โยนบอลทำให้ขวดล้ม 8 ใบ เปรียบเทียบกันแล้วต่างกันอยู่ 1 ใช่ไหมลูก ต่างกันอยู่ 1 เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า 9 ลบออก 8 นะคะ จากคำถามนะคะ เราก็สามารถตอบได้ว่าพลอยทำให้ขวดล้มน้อยกว่าพีท 1 ใบนั่นเองนะคะ ขวดสีแดงและขวดสีเขียวตั้งอยู่ 8 ใบ เป็นขวดสีเขียว 5 ใบ เป็นขวดสีแดงกี่ใบนะคะ จากแผนภาพนะคะ ก็เปรียบเทียบเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมด 8 ใบนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นจำนวนทั้งหมดนะคะ ก็เป็นขวดสีเขียว 5 ใบนะคะ ก็คือส่วนที่เราเขียนล้อมรอบอยู่นะคะ ที่เหลือก็เป็นขวดสีแดงนะคะ เราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 8 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ คำตอบก็คือเป็นขวดสีแดง 3 ใบนั่นเองนะคะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ ฉันมีดาวกระดาษ 6 ดวง ให้น้องไป 2 ดวง ฉันเหลือดาวกระดาษกี่ดวงนะคะ ประโยคสัญลักษณ์เราก็เอาจำนวนที่มากตั้ง นั่นก็คือ 6 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นฉันเหลือดาวกระดาษ 4 ดวงนะคะ ข้อต่อไปนะคะฉันมีสติกเกอร์4แผ่น เพื่อนมี7แผ่น ฉันมีสติกเกอร์น้อยกว่าเพื่อนกี่แผ่นนะคะประโยคสัญลักษณ์เราก็เอาจำนวนที่มากตั้งเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือ7ลบ4นะคะ ฉันมีสติกเกอร์น้อยกว่าเพื่อน3แผ่นนั่นเองนะคะ ข้อ3ฉันมีดินน้ำมันสีส้มและสีฟ้าทั้งหมด9ก้อน เป็นดินน้ำมันสีส้ม5ก้อน เป็นดินน้ำมันสีฟ้ากี่ก้อนนะคะ และเหมือนเดิมนะคะจำนวนที่มากตั้งนั่นก็คือ9ลบ5คำตอบก็คือ เป็นดินน้ำมันสีฟ้า4ก้อนนะคะ จากโจทย์ปัญหานะคะเราสามารถสรุปได้ว่าการแก้ปัญหา เราทำได้โดยการอ่านทำความเข้าใจปัญหาวางแผนวิธีคิดหาคำตอบแล้วก็ตรวจสอบคำตอบนะคะเป็นยังไงกันบ้างเด็กๆสามารถทำได้แล้วนะคะเด็กๆเก่งทุกคนเลยนะคะเราไปดูแบบฝึกหัดของเรานะคะคุณครูฝากให้เด็กๆทำแบบฝึกนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์เล่มแบบนี้นะคะแบบฝึกที่ 3.10 นะคะโจทย์ปัญหาการลบนะคะหน้า 93 ถึง 95 นะคะ เด็กๆนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะโจทย์ปัญหาการลบเป็นโจทย์ที่ไม่ยากเลยนะคะเราก็ต้อง วิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้ได้แล้วบอกว่าส่วนไหนคือส่วนที่โจทย์บอกส่วนไหนคือส่วนที่โจทย์ถามนะคะคุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ